วันนี้เตรียมคั่วไก่ครับ คั่วไก่คั่วไก่ คั่วไก่บ้าน คั่วไก่บ้านไก่เมืองไก่บ้านไก่เมืองนะครับ แล้วก็เอาเครื่องปรุงกับ ไก่นะครับมา คนให้เข้ากันกันนะครับ
ไม่ใช่อย่างนี้
ซอยจะได้ ไปหันอะไรซอยจะอี้วะ
นี่
เคี้ยวได้เลยต้องได้
ใส่ตะไคร้ซอย ตะไคร้ คลุกเข้าไปเลย ครับอันนี้เราก็ ปิดติดแก๊สเลยนะครับ
มีเทคนิคของกาแบ่งกู
แล้วก็ปิดแก๊สเลย นี่หมายเลยก็ปิดแก๊สแล้วโอ้โห
ฟังเสียงนะครับ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว เสียงมาแล้ว เสียง <laughs> มาแล้วครับกลิ่นหอมมาแล้วครับหอมเครื่องปรุงโอ้โหนี่ หอมเครื่องปรุงหอมตะไคร้นะครับกลิ่นออกมาเลยนะครับคั่วไก่บ้านสมุนไพรแบบล้วนๆเลยนะครับในนี้นะครับ ใกล้แล้วครับนี่ ได้มาครึ่งทางแล้ว ใกล้จะสุกแล้ว สุดยอดเลยนะครับ โอ้ สีสันเป็นไงบ้างครับ นี่ โอ้ น่าทานน่าทานน่าทานมากเลยครับ
ก็จะโป๊ะทาน
จะสุกแล้ว ฟังเสียงนะครับ แต่ละชิ้นนี่โอ้โหชิ้นโตๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใกล้จะสุกแล้วใกล้จะได้กินแล้วนะครับ
อีกนาน
นี่ครับ เราจะคั่วไปเลยแบบนี้นะครับความจริงเนื้อไก่นี่สุกแล้วนะครับเราจะคั่วจน น้ำแห้งเลยนะครับแห้งแล้วก็ โอ้โหรับรองเลยว่าอร่อยแน่นอนเลยนะครับ นี่นะครับคือนี่คือคั่วไก่เมืองนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ